ด้าแสงอาร์คไฟครับ โอ้โห หยิบอะไรก็ยากว่ะ อืมไม่ผู้กันน้ำแทนคู่เทพลม ชิบหายแล้วกดผิด ชิบหายแล้วกดผิด เอ้ยแต่ไม่เป็นไรครับ คือถ้าเรากดผู้กันน้ำมา มันติดด้าแสงฮะ ก็มีโอกาสแตกอยู่ แต่แบบเนี้ย แบนออมือแล้วตีตีสู้ ไม่เอาอะออกไฟดีกว่า ถึงรู้แหละว่าจะติดด้าแสงก็เถอะ แล้วมอนเราติดด้าแสงเยอะนะครับ แต่ว่าแต่ก็สู้ได้ปะวะ เขาไม่มีซีซี ยกเว้นว่าเขาจะ stun นะนะ อืมเขาแบนมอนกลางปีกครับ ปกติ แต่ผมก็กดมาแบบ <laughs> กดมาไม่กลัวด้าแสงแหละ เอาจริงๆนะ เดี๋ยวเราตีด้าแสงให้ตายกันก็ได้ครับ แล้วค่อยว่ากันอีกที มีตัวที่ดีกว่าดอนไฟนะครับคู่เทพไฟ แต่ว่าตัวเองแล้วก็ตีทิ้ง โบะโอ้โหขั้นเลยเหรอโอ้ยเอ็กอีก ยังไม่หยุดเอ็กเลยนะ พอแล้ว พอแล้ว เอ้ย หยุดเถอะอานนท์ หยุดเถอะอานนท์พอแล้ว พอแล้ว stun เหรอโอ้โหเอาไฟลิลิตกูเหลือจะเยื่อ กูเหลือจะเยื่อ โอเคดีครับที่ไม่ stun ชิซุกะจะไม่กล้ากลางครับ เอ้า พูดอะไร พูดอะไรออกมา ชิซุกะไม่กล้ากลางเหรอ พูดเรื่องอะไร มันกลางอยู่แล้ว เออ อืม อือฮึเดี๋ยวเราด้าแสงให้ตายครับ แล้วเราโปรยเลย เหลือจะเชื่อ อ่ะ แกนซิ่งโยนกลับไปก็ไม่ได้อีก เอาเข้าไป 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 ดอนครับ อือฮึกดให้ด้าครับ ด้าแหละ ด้าเถอะ กดให้ด้าเถอะ ไม่ก็อาร์คไฟอะสักตัวมึงกดไป เอ้ย จริง ๆ เหมือนผมกดผิดเลยวะแต่ว่าฮึบโอเค ลบติดครับผม โอเค ตรงนี้เราอันนี้มาก่อนครับ กลางครับผม ปกติ มา เอ้ย มึงหยุด X ได้ไหม ขอร้อง ขอร้อง มึงยังไม่หยุด X เลยนะ นี่ดอนไฟกับโอลิเวอร์ผมยังไม่ได้ X เลยมั้งเนี่ย หรือได้ไปแล้ววะ เหมือนไม่ได้เลยวะมึง มึง X เก่งนักใช่ไหม โอ้โห โดนตันข้ามท่าดิกูเหลือจะเชื่อนะเกมนะ อันนี้กดทำ damage ก็ได้ครับ เดี๋ยวยังไงมันเหลือแต่ธาตุธาตุลมเนาะ เอ้ยเหลือมันเหลือแต่ธาตุน้ำเนาะ แม่งเอ้ย โอเค ก็ยังดีครับ ก็ยังดี ก็ยังดี โอ้โห หัวจะปวด กูเจอแต่ละเกมอะไรวะเนี่ย